ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ Hi everyone. I'm here at Luang Prabang Avenue at บ้านวัดไตใหญ่ and between สีไข่ สีโคตะบอง province. ขณะนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่ถนนหลวงพระบาง ระหว่างบ้านวัดไตใหญ่กับบ้านสีไข่ เพราะว่าแต่สนามบินขึ้นไป ทางเข้าสนามบินขึ้นไปเป็นเส้นบ้านสีไข่เนาะ แล้วหลังจากสนามบินลงมานี่เบื้องนี้เนาะ จะไล่ลงไปเป็นเส้นเป็นบ้าน อ่าวัดไตใหญ่วัดไตน้อย อูบมุง ขุนตา ก็ไล่ไปเฉลยจนฮอดสีหอม แต่สีหอมไปสิเป็นถนน อ่าอนุเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเปลี่ยนเป็นถนนสุพรรณวงศ์เนาะ อันนี้มามาแต่ในเมืองพุ่นล่ะ เพราะว่าเป็นอย่างข้าพเจ้ามายืนท่าอยู่นี้เพราะว่าคลิปหนึงข้าพเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับว่าบ้านสีไข่ไปแล้วเนาะ ก็มีบ้านสีไข่ธงสีไข่ท่าเมืองว้าทงเมืองว้าท่าแต่นั้นนะเอออันนี้ก็เป็นบอลลินกับเจ้าข้าพเจ้าคือกันเนาะ แต่สมัยยังน้อยเออ เพราะว่าข้าพเจ้าไปอยู่ประเทศก็ได้สามสิบแปดปีแล้วก็บ่เคยที่ว่าสิมาอั่นถ่ายวิดีโออยู่แถวจักเทื่อเนาะ เออ มาสิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่เทื่อแล้วก็ยังบ่เคยว่าเอ่อมาถ่ายวิดีโอ ก็ย้อนอ่ามี F C ผู้หนึงที่อยู่เอ่อเมืองเอ่อต่างประเทศเนาะ อ่าบ่ได้มาประเทศนี่สี่สิบเอ็ดปีแล้ว ขอฮ้องให้ข้าพเจ้ามาทำวิดีโอ อ่า ให้เขาเจ้าเบิ่งเนาะ และข้าพเจ้าได้ทำไปแล้วคลิปหนึ่ง อ่าเป็นคลิปอ่าอยู่สีไข่เฉพาะ ระยะนี้ข้าพเจ้าก็ย่างมาแต่อ่าทางระหว่างอ่าสีไข่กับวัดไตใหญ่ทีนี้ข้าพเจ้าจะเข้าไปเดินบินอ่าเพราะว่าเดินบินนี่มันขึ้นกับอ่าบ้านวัดไตใหญ่เอ่อบ่ได้ขึ้นกับสีไข่เนาะ แล้วคือว่าหลังจากว่าสนามสนามบินอ่าสากลวัดไตนี่แล้วมันสิแม่นเอ่อได้เป็นบ้านสีไข่ไปเนาะ ไปพุ่นเลยไปสีไข่พุ่นแล้วก็ไปซื้อสิเป็นเก้าเลี้ยว เลี้ยวขวาไปสิเป็นทงปงหนองเหนียวหนองแตงอ่าอีไลนาคาไปซั่นล่ะเนาะอ่าไผก็สิจื้ออาจสิจื้อดี นี่ข้าพเจ้าก็ฮอดทางเข้า สนามบินสากลวัดไตเนาะอันนี้เอ่อเพราะว่าข้าเฮาจะเข้าไปง่ายกัน Yeah, we are here we are here at uh, Wattay International Airport. We will go inside. I never do the video for the airport. Uh, On this street, uh, from here is บ้านสีไข่ Back is บ้านวัดไตใหญ่ Yeah. ให้เข้าใจนำกันเด้อเอ่อข้าพเจ้าก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นแม่นทางเข้าอ่าเดินบินอ่าก็ให้ภาพบรรยายเอาเด้อข้าน้อยเด้อเออที่ว่าตัวใดข้าพเจ้าบ่ได้เว้าออกมาเนาะก็แม่นให้ภาพบรรยายเอาเนาะวันนี้เขาก็สิเข้าไปข้างในกันเนาะเอ่อเนาะอันนี้เป็นทางนอกทางที่เข้าไปเอ่อเดินบินเนาะเอ่อมีสวนดอกไม้ต่างๆเนาะเอ่อ Let's get inside. วันนี้เขาก็เข้าไปทางอ่าภายในสนามบินเนาะอ่าสนามบิน International ตัวนี้ หรือว่าสนามบินสากลวัดไตนี่ข้าพเจ้าก็มาสิบสาม สิบสี่เทื่อแล้วเนาะมายามบ้านเอ่อแต่บ่เคยถ่ายรูปลงอ่าวิดีโอจักเทื่อก็เทื่อนี้ก็มีโอกาสเนาะเออนี่ก็ตึกสนามบินนะพี่น้องเด้อข้าพเจ้ายังอยู่ในรถอยู่จักหน่อยจอดรถก็สิพากันเข้าไปทางในกันจักหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็ได้ลงจากรถมาอ่าบ่อนจอดรถเนาะอ่าค่าจอดรถนี่ก็ถือผู้หนึ่งอ่าคันหนึ่งสิบพันกีบเนาะก็บ่ฮอดอ่าดอลลาร์เนาะก็ผู้ใดสิมารับมาส่งพี่น้องก็แม่นมาฝากรถก็แม่นว่า สิบพัน กีบค่าจอด ถ้าเทียบใส่อเมริกาแล้วก็ก็แพงกว่านี้เนาะเอออันนี้เพียงแต่ว่า สิบพัน กีบเนาะและ building ตัวนี้เอ่อที่ข้าพเจ้าเคยเที่ยวไปเที่ยวมา สิบสาม เทื่อนี่แม่นอ่าเป็นอันน่ะ International เนาะอ่าเด้อาคารอ่า ຂາອອກສາກົນເນາະ International Terminal ຢູ່ນີ້ເນາະ ເອີ ແລ້ວກໍນີ້ຄົນກໍມາຈາກຕ່າງປະເທດຫຼາຍ ອືມ ນະ ເປັນຕົວຢ່າງຕົວຢ່າງເນາະ ອ່າ ຄົນທີ່ວ່າເດີນທາງມາຈາກຕ່າງປະເທດ ຕົວນັ້ນຈະເປັນອ່າຜູ້ໂດຍສານຂາເຂົ້າເນາະ ອ່າ ຂາເຂົ້າ ນີ້ ອັນນີ້ກໍຜູ້ໂດຍສານຂາເຂົ້າ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເອີ ໝາຍຄວາມວ່າ arrival ມາຈາກຕ່າງປະເທດເນາະຂ້າງໃນເນາະ ແລ້ວຕົວນັ້ນເປັນ international ອ່າ ແລະອາຄານຕົວນັ້ນທີ່ເປັນອາຄານພາຍໃນເນາະ ຈ້ະ This uh, international terminal. Yeah. Next building is uh let's see. Yeah. This uh it, it, that building is not international. Uh, that they fly uh, in between uh, province to uh, to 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 province uh, in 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 Laos, like Vientiane to Savannakhet, Vientiane to Luang Prabang, or Vientiane to uh, Meng Sai, something like that. Yeah. Let's go inside a little bit to uh, make the do the video ນະ ດຽວນີ້ກໍເປັນເວລາປະມານໂມງໜຶ່ງເນາະເນາະ ອ່າ ດຽວນີ້ກໍເຂົ້າໄປຂ້າງໃນກັນກ່ອນເບິ່ງຈັກໜ່ອຍເນາະວ່າຈະມີຫຍັງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ເຄີຍເຮັດອ່າຄລິບກ່ຽວກັບອ່າອ່າ ອັນນີ້ເປັນຂາຂາອອກເນາະເນາະ ຫຼືວ່າອອກຈາກອອກຈາກຕ່າງປະເທດໄປ ເດີນທາງຕ່າງປະເທດ Yeah. This is a in international uh, departure. This is uh, inside the building of uh, international uh, Wattay Airport. This uh, check-in counter. Yeah.
Okay. Next building, but you can walk to that. It's uh, it's not international on that building. Okay. It's a domestic terminal.
Your attention please, the passenger name Marco Johannes, Marco Johannes, passenger of AirAsia on flight A B one zero four one departing to Bangkok
Okay. เนาะอันนั้นมัน ภายในเนาะ อ่า domestic terminal อยู่ หั่น แต่อันนี้ก็แม่น ว่า
is now ready for boarding.
เป็นอ่า
Please proceed to boarding gate number three immediately.
อ่า
Thank you.
international เนาะอืมอันนี้ก็ส่วนหลายสายการบินอ่าต่างประเทศนี่สายการบินลาวนี่อ่าจำลงนี่ก็แม่นบ่หลายเที่ยวเนาะประมาณมื้อหนึ่งสองเที่ยวลางเทื่อเนาะ Yeah. ก็สะอาดสะอ้านดีเติบเนาะเนาะอืมก็ไปเบิ่งทางคนมากัน เอ่อ arrival อันนี้ก็บ่อนแลกแลกเปลี่ยนเงินเนาะอืมบ่แลกถ้าว่าท่านอยากแลกแลกเป็นเงินอยู่ถ้าสนามบินสนามบินนี่เลยก็บ่เป็นหยังเนาะ Yeah. นี่ส่วนหลายคนก็แลกเงินเลยเนาะส่วนหลายคนก็แลกเงินเลยก็มีการบริการรถแท็กซี่ รถตู้เนาะอันนี้ทางคนมาเด้อข้างในเด้อเออเด้ทางคนมา คนเฮาก็มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเบิ้นเด้นี่ทางออกผู้โดยสารขาเข้าเนาะเอ่อว่าเป็นคลิปทมิตที่ข้าพเจ้าได้มาถ่ายคลิปตัวนี้เนาะอ่า <laughs> ข้าพเจ้าเคยนะมาเมืองลาวสิบห้าเทื่อละสิบสี่ สิบห้าเทื่อก็บ่เคยอ่ามาถ่ายคลิปแบบนี้เนาะอืมอันนี้ก็ทางไปห้องน้ำเพิ่นว้าว ສ່ວນຫຼາຍຄົນກໍມາຫຼັງຈາກລົງຍົນມາເນາະ ໜຶ່ງ ທ່ານຕ້ອງການ SIM card ເນາະ first time first thing first SIM card ອ່າ ອ່າ ສອງມາກໍແມ່ນແລກປ່ຽນເງິນຕາ ກໍບໍ່ຈຳເປັນປານໃດເນາະ ກໍຖືວ່າຈຳເປັນລະ ທັງແລກປ່ຽນເງິນຕາ ອ່າ ຕ້ອງການເງິນກີບ ແລ້ວກໍນີ້ຄົນກຳລັງມາເນາະ ຊິແມ່ນຖ້ຽວສຸດທ້າຍຂອງມື້ນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງອີກຖ້ຽວໜຶ່ງ ຂ້າບໍ່ຈັກ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ຈັກເນາະ ອ່າ ກໍມີພະນັກງານຊຸກອອກມາຊຸກອອກມາໃຫ້ເລີຍເນາະ The luggage you they they will take care of you. Yeah, you just tip them. Yeah, just tip them, not much. Yeah, it depend on you. Yeah. ກໍມື້ນີ້ກໍມີຄືຂ້າພະເຈົ້າລະ ກໍມີການບໍລິການລົດແທັກຊີ ເອີ ເມື່ອລົດເຊົ່າເນາະ ມີເນາະ ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ yeah ກໍມີຄວາມສະດວກສະບາຍຫຼາຍຢ່າງຢູ່ນະ ເອີ ແຕ່ວ່າຖ້າເດີນທາງໄປດ້ວຍຕົວທ່ານເອງເນາະ ເອີ ກໍບໍ່ຍາກບ້ານເຮົາ ເພາະວ່າປະເທດລາວ ວຽງຈັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເທົ່າໃດເນາະ ດຽວນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍຍ່າງໄປຍ່າງມາສະບາຍເນາະ ແຕ່ບໍ່ກ້າແຕ່ຂັບລົດຈັກ ແຕ່ລົດໄຟຟ້ານີ້ຂ້າພະເຈົ້າຂີ່ຢູ່ເນາະ <coughs> ລອງຂຶ້ນໄປເທິງໆກັນ ທາງເພິ່ນຂາອອກເນາະ ອືມ ຈັກ uh, take up the second floor for a few minutes. Yeah, I try to uh, do the video, make it better, better every day. So I learned how to do that for seven years, but got no benefit yet. But anyway, it's okay. You know, it's okay. I love to doing that. Yeah. ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ ຍັງຊິມີຖ້ຽວໜຶ່ງອີກນີ້ນະ ອ່າ ດອນເມືອງ ດອນເມືອງ Airport ຊິມີສາຍການບິນຫວຽດນາມເຂົ້າມາອີກ ເອີ ອອກໄປເນາະນີ້ເນາະ departure ມື້ແລງພຸ້ນດອກຊາວໂມງ ແລ້ວກໍຊິມີອອກໄປບາງກອກອີກຖ້ຽວໜຶ່ງ ວ້າວ ເນາະ Yeah, like I said, I learned how to do uh, YouTube for seven years now, but uh, got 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 no benefit yet. Uh, And I hope you uh, like, comment, subscribe uh, with bell for me, please. Yeah. แต่ว่าแล้วว่าอีกเนาะข้าพเจ้าก็เรียนเฮ็ด YouTube นี่มาเจ็ดปีแล้ว แต่ยังบ่ได้มีเงินเดือนเงินเดือนกิน ก็บ่เป็นหยังเนาะว่าอันก็มีชั้นสามเนาะขึ้นชั้นสามเนาะอ่าที่มีน่ะห้องการ Office Airport Restaurant. Yeah. Let's go up there a little bit. อันนี้ก็ชั้นสามเนาะครับเนาะชั้นสามกันอ่าบ่คือสมัยตะกี้เลยนะอ่าสมัยตะกี้แล้วก็ได้ไปโบกมือเนาะผู้ใดมามามารับกันเนาะอันนี้ the view from uh, third floor, look down to second floor and first floor เนาะอันนี้ชั้นที่สามของสนามบินวัดไตเพิ่นก็มีลิฟต์เนาะเพิ่นมีลิฟต์อ่ามาลงไปเอาใส่ลิฟต์กันเนาะอ่าใส่ลิฟต์กันเราก็ลงลิฟต์กันไปเนาะเอ่อลงไปชั้นหนึ่งเพิ่นมีลิฟต์ด้วยกันนั่นเด้อมันบ่มีบ่ว่าบ่แม่นว่าสิมีแต่กระไดเนาะอ่าสบายดีอ่ะเนาะเมื่อมาให้เนาะข้าพเจ้าขอปิดคลิปอ่าตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะก็คลิปหน้าพบกันใหม่อืมก็ขอบใจที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้ออ่าพบกันในคลิปหน้าอืม I will close the clip now. So thanks for watching. I will see you next clip. Bye bye. Good luck.